สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวที่ Tateyama Kurobe Alpine Route หรือว่า Japan Alps ค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามช่อง Thaniyui Channel ด้วยนะคะ คือวันนี้เราต้องตื่นแต่เช้าเลยเพื่อที่จะมาถึงสถานีทาเทยามะก่อน แปดโมงเช้าค่ะ คือใครจะมาเที่ยว Japan Alps นี่ต้องฟิตร่างกายพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องเดินทางหลายต่อเลยนะคะ ทั้งเดินขึ้นรถบัส ขึ้นกระเช้าไฟฟ้า ขึ้นโรปเวย์อะไรประมาณนี้ ตอนนี้เราก็จะขึ้นเคเบิลคาร์ขึ้นไปข้างบนนะคะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ จากนั้นเราก็ต้องนั่งรถบัสไปอีก ห้าสิบ นาทีค่ะ คือนั่งชมวิวกันยาวๆไปเลยค่ะ หิมะก็เริ่มละลายไปเยอะแล้ว แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ ว้าว เริ่มเห็นกำแพงหิมะกันแล้วจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงสถานี murodo station แล้วนะคะ ซึ่งเป็นจุดสูงสุด แล้วก็เราจะชมกำแพงหิมะกันที่นี่ค่ะ แต่ตอนนี้ยังเช้าอยู่ประตูยังไม่เปิด เดี๋ยวเราไปชมวิวด้านบนกันนะคะ เดินขึ้นมาแล้วถ้าเลี้ยวขวานะคะ ก็จะเจอกำแพงหิมะเล็กๆ ให้เราได้ซ้อมถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Japan Alps นะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปแบบฟินๆเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปเดินที่กำแพงหิมะแล้วจ้า สีเหลืองๆนี่ก็คือรถตัดหิมะนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีเชือกกั้นอย่างชัดเจนนะคะ เพื่อความปลอดภัย ฟากหนึ่งก็จะให้คนเดิน อีกฟากหนึ่งก็จะให้รถแล่นไปแบบนี้ค่ะ วันนี้กำแพงหิมะสูงแค่ สิบเอ็ด เมตรเองอะ คือว่าปีนี้อากาศร้อนมากเลยอะ หิมะละลายเร็วมากเลย แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ สวยอยู่ แถวนี้นี่มีป้ายภาษาไทยเยอะเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะ เราต้องไปทานอาหารกลางวันที่ภัตตาคารที่ชั้นสองค่ะ อาหารกลางวันของที่นี่ก็จะเป็นเซตเบนโตะแบบนี้ค่ะ ถ้ามองจากห้องอาหารลงไปนะคะ ก็จะได้วิวมุมกว้างแบบนี้ค่ะ ทานอาหารเสร็จก็มาดูขนมแล้วก็ของที่ระลึกกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปกำแพงหิมะช่วงที่สูงพีคมากๆประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสนะคะ เพื่อลอดอุโมงค์ออกไปใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะรอขึ้นกระเช้านะคะ ช่วงที่รอขึ้นกระเช้านะคะ ก็จะมีจุดชมวิว ซึ่งเราต้องลอดอุโมงค์ซึ่งแบบคล้ายช่องฟรีซเลยค่ะ เหมือนช่องฟรีซในตู้เย็นเลยเนาะ เดินออกมาก็จะเจอวิวสวยๆแบบนี้เลยจ้า ก็ชมวิวเพลินๆกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งกระเช้าแบบนี้ลงไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันตรงนี้นะคะ ยืนรอกระเช้ากันอยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูง สองพันสามร้อยสิบหก เมตรค่ะ เราจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด นาทีในการนั่งกระเช้าลงไปข้างล่างนะคะ พอลงจากโรปเวย์นะคะ ก็จะมีจุดชมวิวให้เราได้นั่งพักผ่อนช่วงที่เรารอเคเบิลคาร์ที่จะลงไปข้างล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณดาดฟ้านะคะ ด้านล่างก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกแล้วก็ขนมเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งเคเบิลคาร์ลงไปอีก ห้า นาทีนะคะ แล้วก็เดินกันต่อไปนะคะ เพื่อที่จะไปที่เขื่อนคุโรเบะค่ะ และตรงนี้ก็คือเขื่อนคุโรเบะนะคะ เขื่อนนี้เขาก็จะใช้กักเก็บน้ำที่เกิดจากการละลายของหิมะบนภูเขานะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปรอขึ้นรถบัสนะคะ นั่งรถบัสไปอีก สิบหก นาทีนะคะ ก็จะถึงบริเวณลานจอดรถค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการสิ้นสุดการเดินทางของ Alpine Route ในวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ